สวัสดีครับ อันนี้มาดู เตรียมงานเตรียมงานนี่ครับรีวิวกันนี่ครับเนี่ย วัดสระจันทร์กิโลศูนย์นี่วัดสระจันทร์ครับตอนนี้วัดสระจันทร์เป็นวัดอ่านี่ติดมิตรภาพโลเดียวครับ อ่าอันนี้ไปตลาดแคอันนี้ไปโคราชนะครับตอนนี้ก็อยู่ วัดสระจันทร์วันนี้วันที่สิบสองธันวาคมหกแปดนะครับก็มาดูงานสระจันทร์จะเป็นงาน ปีนี้เป็นใหญ่ที่สุดในในโนนสูงครับมี มีสิบสองวัน วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกแปดจนถึงวันที่ เจ็ดมกราคมหกเก้านะครับก็ โอ้มโหรสพ อย่า อย่าถามเลยมีแบบอลังการงานสร้างนะครับ ปฐมบันเทิงศิลป์นั่น ระเบียบวาทศิลป์นั่น แล้วก็ลิเกสองสามคณะ ดอกไม้มีเมืองอะไรนะเออะไร เกบุรีรัมย์อะไร อะไรนะเกเขมรอะไรนะ ชื่อชื่ออะไรเอ่อกล้วยหอมนะครับจำไม่ได้แล้วก็ดนตรีที่สามสี่วงนะครับ วันนี้วันมาดูกัน กันเลยกันมาลองไฟนะครับ ได้ตามผมมาครับ อืม อืมสวยไหม มาแต่ไกลเห็นแต่ไกลถ่ายรูปผมหน่อยครับมืดๆก็ถ่ายครับ ครับไปดูข้างใน อันนี้หมื่นไหมถ่ายรูปได้ไหม นี่ สวยไหม เดินไปดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น อันนี้ประตูนะครับประตูก็เดินเข้ามา อันนี้กลางคืนนะครับ กลางคืนก็ประมาณนี้วัน งานก็จะเริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกแปด ครับ มีดนตรีขึ้นแรกสองสามคืนแรกก็จะมีดนตรีนะ คณะก็ มาเต้นมาอะไรกันนะครับ ทำบุญกันนะครับ นี่ นี่เรามาดู เฮ็ดกันเลย <laughs> ทำไมต้องใช้เฮ็ดผมก็ยังงง ถ่ายเฮ็ดหน่อยครับ ถ่ายรูปไปครับเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นนี่กระดอกเฮ็ดครับ อันนี้ไว้ให้ถ่ายรูปนั่นถ่ายรูป นั่งได้ไหม เก็บเฮ็ดไปกินกัน ชาวบ้านยังช่วยงานอยู่เลยครับไปดู ชาวบ้านยังช่วยงานอยู่เลย แม่ น่ารักมาก เขาทำมาเป็น เป็นปีเลย ทำเก็บทำงานมาเป็นปี นี่อ่านว่าอะไร อิ่มบุญ อิ่มบุญ ถ่ายรูปเลยทำด้วยฟางนะครับแล้วก็ใช้ลวด นะครับ ใช้ฟาง ก็ใช้ลวด นะครับ ใช้ลวดเขา นี่ ไปตักน้ำ ถ่ายรูปหน่อยเออ ชอบชอบชอบ ใหญ่ดีเลย นี่ครับ นี่จังหวัดทั้งนี้ครับเนี่ย มาถ่ายกล้วยหน่อยครับของแท้นะครับเนี่ยกล้วย เว้ย กล้วยใหญ่เท่าไหร่ โอ้โห ครับ เดี๋ยวไปดูญาติโยมพี่น้องฟังนี่มองทางไหนนี่หอยระย่อยระย่าย สวยสวยสวย สวยสวยสวยถ่ายได้ไหม นี่ สวยสวย ครับไปเลยดูหน่อย หรืออะไร ไม่เป็นไรนิดหน่อย เอาพอดก่อนนิดนึง พอด ครับเดี๋ยวไปดู พระ โยมยังทำงานอยู่
เราใส่ใจไม่คิด อยากหยิบกระสวงแสดง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยอาจารย์ อาจารย์มาทำอะไร
ทำไม ดึกดื่นยังไม่เร็วยังไม่วะ โอ้ ของแท้ของแท้เลย
ไอ้ไอ้ของแท้
ของแท้อาจารย์บอกของแท้
ตอนนี้มีชื่อไอหนึ่งยังอยู่เลย ชื่อไอ
ชื่อบินจ้ะ
แล้วก็ชื่อดอกอะไรเชื่อ
ชื่อบิน
ชื่อปาค่ะ
ชื่อป่าถ้ามีล่ะ
จ๋า
แม่สมบูรณ์
ชื่อแม่สมบูรณ์เอ้ยเคยคุยกับแม่สมบูรณ์ได้ไหม
แม่สมบูรณ์
ผมเคยคุยนะ
จ้า จ้า
เออตรงนี้เป็นจุด ไปประดับก็อื่นใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นเอ่อขายขายพวกผัดตรงผัดอะไรก็เลย ขาย
ทูบเทียนนะ
อันนี้ขายธูปเทียนค่ะ
ทำถึงจะถุ่มได้ยามอีกแหละ
สองสามทุ่มนี่แหละค่ะอาจารย์จ้ะ
เตรียมมาเป็นปีเลยเนี่ย
โอ้
สองปีด้วย
อันอันดอกอันนี้ปีที่สองแล้วนี่
อันนี้
ปีกว่านะดอกกันเนี่ยกูจะทำแล้ว
ดอก ดอกอันนี้ทำก่อนเขาแล้วก็แล้วหลังเขาค่ะ
ใช่
อยู่อยู่กันในเนื้อผ้า
อยู่กับพระ
เห็น เห็นในเฟซโอ้ยทำความรู้ผมจำ ป้าอยู่กับพี่ป้าอะไรครับ
เชื่อ
เหนื่อยไหม
เชื่อ
ป้าชนะ
เชื่อล่าไหมครับถ่ายรูปหน่อยล่าไหม
ไม่ลา
พี่ชอบกินข้าวยังเนี่ย
กินแล้ว
เออผมแอบมาดูเห็นเลย เจ้าอาวาสอะชื่ออะไรนะ
อาจารย์นัน
อันนั้นแก ลงนู่นนี่โอ้โหมาดูอัปเดตเลย อยากไปเห็นกับตา รู้สึกว่ามันแบบ อลังการงานสร้างถ้ามีเวลาอีกสักปีนะก็ทำหมดปีเลย
สองปีแล้ว
สองปีกว่า
ทำตั้งแต่ปีที่แล้ว
กว่าจะได้ไอ้นุ่นกว่าได้ไอ้นี่เนาะพี่น้องเองก็ คนที่มาช่วยจริงๆเนี่ย ทั้งผู้หญิงผู้ชายรวมๆสักห้าสิบคนได้ไหม สามสี่สิบคน
ประมาณประมาณ
ประมาณนั้น
ประมาณนั่นแหละ
นั่นแหละจ้ะ
เนาะ
ประมาณนั้น
ก็ก็ แบ่งหน้าที่กันนะเนาะ
ครับ
วันนั้นก็มาคุยกับ เอ่อที่ซุมนึงเขาทำ ทำฝั่งกันนู่นเขาบอก
ทำทำบุญ
ทำบุญเอ่อ
ฟาง
อันนี้ก็คิดว่าสมบูรณ์เมื่อไหร่คาดว่า คาดว่า
ใกล้วัน
ถึงวันงานใช่ไหม
ตอนนี้ก็
พอยี่สิบเจ็ดปุ๊บยี่สิบหกยังเก็บของกุบกับกุบกับ
เริ่ม ตอนนี้ก็ช่วงกำลังเริ่มประกอบชิ้นส่วน
เออเอาเพราะว่าที่ว่า เราก็ทำด้วยแรงศรัทธาเนาะ แต่ก็แรงฮึดเนาะแรงแบบขยือเขาภาษาก็แรงแรงขยือ <laughs> ขยือทำทำไงใจทันเวลาอะไรประมาณนี้โอเคครับ เราตรงนี้ก็ เอ่อในโบสถ์มีอะไรไหมวัดถึงวันไหนไอตัวในโบสถ์บันบันงาน
รู้สึกจะมีบูชาโลง
ชาโล รอบๆล่ะ
หลักๆปิดโดปิดทอง
รอบๆเหมือนคราวที่แล้วไหม เราทองลูกนิมิตเก้าลูกเหมือน
เหมือนเดิม จ้ะ
แปดลูกข้างในลูกหนึ่ง
ครับ
แล้ว ฝั่งกันนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วดนตรงดนตรีเล่นแถวไหน
ก็ ด้านนู้นหมดเลย
ฝั่งกันนู้นเลย
ถ้าเพื่อนจะมีก็จะมีแค่หมอลำจะเล่นแค่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งวิ่งนาด้านหน้าใช่
ไอ้ที่ทุ่งนาเนี่ย พอนะหมอลำได้ที่จอดรถ
นั่นตอนหมอลำ ก็จะเป็นด้าน
ดันอ่าจะถามนิดนึงมันมันแห่งทันไหมที่นาเนี่ย
วิ่งนา
เห็นยังขยือขยือไทยมันจะแห่งทันไหมเนาะยังงงๆอยู่
รถรถปิกอัพลงได้ค่ะอาจารย์
ตอนนี้เนี่ย
จ้ะ รถปิกอัพยังลงได้ที่นี่อันที่ว่าหมอลำที่ทำการแสดงนั่น
เออ
เอารถ สิบล้อลงไปย่ำค่ะไถแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ไถแล้วก็เอารถสิบล้อลงไปย่ำอีกครั้งหนึ่ง
ภาวนาใหญ่ฝน ลงฤดูมาเนาะ
จ้ะ
<laughs> โอ้
เมื่อวานเมื่อวานก็เมื่อเช้าก็จักมายังไงฝน
แล้วนี่ถามนิดนึงห้องน้ำห้องท่าอย่างหมอลงหมอลำเนี่ยเขา ที่ที่พอไหมห้องน้ำหรือทยอยอาบไปเอง เนาะหมอลำมาตั้งสองคณะไม่ใช่เนี่ย ใช่ไหม
คนใช่สองคณะแต่ว่าวัน
คนละวัน
วันคนละวัน
เออ
หมอลำมันไม่ค่อยอาบน้ำหรอก
เอาว่างั้นนะ
ส่วนมากเขาก็จะมีวิธีของเขาอยู่แล้วแหละ
ก็เตรียมพร้อม
เราแต่เราเตรียมให้เนาะ
ครับแต่เราเตรียมไว้
อันนี้ทำไมตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้โอเคโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวไปเดินชมฝั่งนู้นครับ
ค่ะ
ทางนู้นเขาไปรับไปนอนยัง
จะครบรับหรือยังค่ะ เหลือในพวกเก่า เหลือหกเก่าหรือเปล่าค่ะต้นดอกไม้คอสมอสตรง
หก หกเก้าคืออะไร
หกเก้านู่นค่ะ
เลขหกกับเลขเก้า
ค่ะ
ทำไมเป็นเลขหกเลขเก้ามันมี
พศพศค่ะ
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเขา
อ๋อ
จ้ะมี
ทำไมไม่เอาหกแปดเดิน
แมวค่ะไม่ไหว <laughs> สู้ไม่ไหวค่ะ
มันจะเหนื่อยล้าเนาะ
มันจะเหนื่อยละ
แอแร่นะตอนนี้เสนอเข้ามาแอแร่ครับ
จ้ะ
<laughs> อยู่ที่วัดสระจันทร์พี่น้องเองทำมาเป็นปี <laughs> โอ้ทำงานแอแร่
จ้ะ
โอเคครับให้กำลังใจครับผมก็จะมาโฆษณาเรื่อยๆครับตอนนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปเดินครับตอนนี้ก็
จ้ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดทำบุญนะครับแล้วก็ ตรงนี้สอยดอกไม้เหมือนเก่าไหมครับเขาเรียกว่าสอยอะไรกันระปับอะไร
ร่วมไหค่ะ
เงินหาย
ลอย
ครับ อันนี้ก็มาเตรียม อันนี้ตอนนี้ยังแบบ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับเดี๋ยวถึงวันกับพลึบสวยครับ อันนี้เราต้องมาเดินดู บรรยากาศ ตรงนี้เหมือนศาลเจ้าเนาะ แต่ไม่ใช่ศาลเจ้า แต่เป็น รูปร่างเฉยๆนะครับหลวงพ่อ นี่ โบสถ์นะครับ นี่ก็มีจุด ใครเรานั่งนั่น ใช่คน หรือหุ่น อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง อันนี้เป็นจุด อาจจะเป็นจุด ล้วงไห พาโชคครับ อืม แต่จึงออกสีมันจะแบบดู สีสันสวยๆเนาะ อุ้ย อะไร โอเคครับเรียกว่าคน <laughs> อันนี้ครับก็ พอออกจากตัววัดก็จะออกมาตรงนี้ มันมีจุดมุมถ่ายรูปนะครับเนี่ย สวยโอ้โหกลางวันที่ผมถ่ายรูปให้ดูนะครับ สวยปึ๊บดอกไม้เต็มเลยครับครับเดี๋ยวกลางวันมาดูอีกรอบครับครับ ก็จะออกถนน ได้ มาดูกลางคืนสักหน่อยครับกลางวันเห็นไหมเห็นคนใส่หมวกไหมครับเนี่ย คนใส่หมวก ใช่ไหมครับใส่หมวกอะไรใส่หมวกอ่า นี่เรามากลางคืนนะครับเนี่ย แต่ทิศกลางคืนเนาะ นี่ก็เป็นกองฟาง กองฟาง อันนี้ก็ อะไร จักสวนอย่างไร เป็นไงไม่รับไม่นอน อันนี้ก็มีแมงคามนะครับแมงคาม รู้จักแมงคามไหมครับแมงคาม สั่งประดิษฐ์ประดอย อานนท์จันโทเนี่ยฝีมืออานนท์จันโททั้งนั้นเนี่ย และทีมงาน อันนี้อาจจะมองไม่เห็นครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยถ่ายรูปเห็นแล้วไปเนี่ย อันนี้เป็นชาวนาใส่หมวกด้วยครับเนี่ยเป็นฟาง อันนี้คืออะไรอุทยานผมเรียกว่าอุทยานผมตั้งชื่อว่า อุทยาน เดินข้ามสะพานได้ยังครับ
ได้แล้วจ้ะ
นี่ครับ ก็ แม่ นี่ครับก็ อาตมาก็อุ้ยทาเพิ่งทาสีป่ะ แห้งไหมนานเลย อันนี้ก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็จะมีน้ำ รุ่นดอกไม้พรึบกับเหลืองอลามงามตา ไอ้ที่ดอกไม้ถ่ายข้างๆคือข้างนู้นครับ ช่างจัดสวนเนาะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเจ้า นี่ครับออกมาก็เป็นถนนอันนี้คือประตูวัด อันนี้ก็ไปโนนสูง อันนี้ก็ไปมิตรภาพ ไปมิตรภาพ นี่เพชรพิมาย ไปตลาดแคนี่ไปโคราช นี่ แยกบัตรสะจันอันนี้ก็ดอนชมพูตำบลชมพูบ้านทุ่ม นี่เห็นเลขอะไรไหมครับเนี่ย ดูอักษร เลขหกกับเลขเก้า หกเก้านะครับเนี่ย ปีใหม่สวัสดีปีใหม่หกเก้า ผมเห็นอะไรทำตั้งแต่ก่อนเขาเลยครับเนี่ย ทำนานเลยครับเนี่ยเป็นปีนะครับเนี่ย จันอานนท์จันโท เยี่ยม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 นี่ครับทีมงานพา กัน โดย หลวงพ่อเนาะอาอานันต์อนันต์จันโท กับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการ รวมพี่น้องบ้านเอง มาสร้างบุญใหญ่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกแปดถึง เจ็ดมกราคมหกเก้า ครับ มีการแสดงสารพัด อะไรที่จะจัดมาปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อะไรเงี้ย สุดยอดสองขนาด พี่เก๋ ดอกไม้เมืองเมืองอะไรนะ กล้วยหอม นะครับบรรจงศิลป์เนาะแล้วก็ดนตรีสี่สาหคณะ ครับ ถ้าดนตรีก็จะเล่นในแถวนี้มั้ง ดนตรีเล่นแถวนี้ไหมนะตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ ครับแต่ว่า เอ่อหมอลำนู่น หมอลำเล่นเล่นข้างในแล้วก็มีที่จอดรถเนี่ยเต็มเลย ตาใหญ่ๆเป็นผืนนะครับใหญ่ อันนี้แบบตีพวนให้มันแบบแข็ง เดี๋ยววันมาพามาชมอีกรอบครับ อันนี้นี่ต้นไม้ดอกปลูกเต็มเลยครับถ่ายลงถ่ายรูปฟาง ไปเป็นไอ้ขวนก็ นางทองอะไร ไอ้ขวน ก็ทองกวาว ครับคืนนี้คือสิบ สองธันวาคมหกแปดผมคุยเลยเปื่อยครับอยากเห็นเห็นภาพเฉยๆกลางคืนแต่นี่มันอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่าไฟยังไม่ติดนะครับติดเฉพาะตัวในวัดครับ โชว์ เดี๋ยวคืนนี้ก็ มา มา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 เยี่ยมมาชม นะครับ ตอนประมาณสองทุ่มสามทุ่มสามทุ่มสวัสดีครับโชคดีมีทางใจครับอำเภอโนนสูงโคราชเองตำบลลุ่มเขาวัดสาจันทร์ตำบลลุ่มเขาอำเภอโนนสูงโคราชเองสิบสองธันวาคมหกแปด สามทุ่มครับโชคดีมีทางใจครับวู้ฮู้